วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Razer Kiyo X กล้องเว็บแคมเล็กกระทัดรัด เหมาะมากสำหรับการเริ่มต้นใช้สตรีม ไปฟังผมรีวิวกันครับ กล่องใบนี้ผมได้ทำการชำแหละออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมก็กำลังใช้งานมันอยู่นั่นเอง ใช่แล้วครับ ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คือความสามารถของเจ้ากล้อง Razer Kiyo X หลักๆวันนี้ที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือภาพรวมของเจ้ากล้อง kiyox เปรียบเทียบระหว่างความละเอียด หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส และ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส รวมถึง ไดร์เวอร์ที่ออกแบบมาสำหรับคนชอบปรับแต่ง และอย่างสุดท้ายคือผมจะนำกล้องตัวนี้ไปสตรีมจริง ใช้งานจริง แล้วก็มาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันครับ เจ้า kiyox ตัวนี้มีขนาดเล็กกระทัดรัดมาก สเปคของมัน ความละเอียดที่เหมาะสมเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส และ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส มีระบบ Auto Focus ความกว้างของภาพหรือ Field of View อยู่ที่ แปดสิบสอง องศา การเชื่อมต่อเป็นแบบ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ มีความยาวของสายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตร ความยืดหยุ่นของกล้องถือว่าทำออกมาได้ดีเยี่ยม เราสามารถที่จะพับตัวฐานเข้าไปเก็บให้ดูเหมือนว่ามีแค่ตัวกล้องอย่างเดียวก็ได้ แล้วนำไปใช้ร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น ขาตั้งกล้อง เราสามารถที่จะตั้งกล้องเอาไว้ และถ่ายเป็นวิดีโอสั้นๆ หรือว่าทำเป็น broadcast ก็ได้ หรือสำหรับ Streamer อย่างพวกเรา การเล่นท่ายากก็เป็นสิ่งสำคัญครับ เกาะขอบจอ เจ้าตัวนี้ก็ทำออกมาได้ดี เกาะได้ปรับองศาได้ตามใจที่อยากจริงๆครับ ส่วนถัดไปคือการเปรียบเทียบความละเอียดของกล้องระหว่าง หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส และ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส ครับ การทดสอบที่จะมองเห็นภาพได้ชัดเจนที่สุดก็คือการขยับสิ่งของต่างๆไปมาเพื่อแสดงผลลัพธ์ของ เอฟ พี เอส ทางด้านซ้ายมือจะเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส และทางด้านขวามือจะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หกสิบ เอฟ พี เอส แน่นอนครับว่า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เนี่ยต้องชัดกว่าอยู่แล้ว เพราะความละเอียดมันสูงกว่า แต่ความลื่นไหลของภาพจะตกไปอยู่กับ เจ็ดสองศูนย์ พี หกสิบ เอฟ พี เอส ครับ เนื่องด้วย เอฟ พี เอส ที่สูงกว่า ภาพก็จะปะติดปะต่อกว่านั่นเองครับ ส่วนต่อไปสนุกนะครับ มันคือ ไดร์ฟเวอร์ สำหรับใครที่เพิ่งได้ลองใช้กล้อง kiyox เป็นครั้งแรก แค่เสียบครับ มันก็จะมี pop-up มาถามเราให้ติดตั้ง ไดร์เวอร์ ของมันเลยหรือเปล่า ไม่ต้องไปตามหาดาวน์โหลดที่ไหนครับ สะดวกสุดๆ อันแรกเอาแบบคลาสสิกก่อนเลย auto focus อันเนี้ยสำคัญมากๆ กล้องจะโฟกัสเราหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับจุดนี้เลยครับ ผมแนะนำว่าให้ติ๊ก auto focus ไปเลย ไม่ต้องปรับเองครับ แต่ถ้าต้องการที่จะนำเสนอวัตถุต่างๆ ก็อาจจะเลือกปรับเองได้เลย มาดูในส่วนของ Image ที่เราปรับกันได้บ้างครับ มันจะมี preset มาให้เราเลือกระหว่างโทนเย็น โทนสดใส โทนอุ่น เพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยครับ หรือถ้าเกิดอยากจะปรับแต่งเองก็สามารถทำได้เลย อันแรก brightness คือค่าความสว่างของภาพ ปรับเยอะแสงก็ฟุ้ง ปรับน้อยก็มืดลง contrast คือการตัดกันระหว่างโทนมืดกับโทนสว่างให้มาอยู่ในภาพเดียวกัน ปรับซ้ายก็จะสว่าง ปรับขวาก็มืด saturation ความเข้มของสี ถ้าเราปรับไปทางซ้ายก็ซีดแทบจะไม่มีสีเลย แต่ถ้าปรับหนักขวาสีก็จะสดจนเกินไป White Balance อันนี้ตรงตัวเลยครับ ปรับให้ภาพของเรามีความเป็นสีขาวมากที่สุด แต่ถ้าอยากปรับเองก็สามารถปรับเลือกได้เลยครับ ว่าจะเป็นแบบไหนระหว่างสีออกโทนเย็นหรือโทนอุ่น แล้วยังมีตัวของ Razer Virtual Ring Light ซึ่งรองรับกับตัว Kiyo X เหมือนกันครับ มันเป็นโปรแกรมจากทาง Razer ที่ทำให้หน้าจอของเราปรับเปลี่ยนสีได้ ว่าง่ายๆมันก็คือเหมือนไฟอีกดวงหนึ่งนั่นเองครับ โดยที่เอามอนิเตอร์ของเราเป็นไฟ อันเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีไฟในห้อง หรือต้องการที่จะปรับแต่งไฟแบบอิสระครับ ส่วนสุดท้ายเป็นการที่ผมนำไปใช้ในสตรีมจริงครับ ความละเอียดที่ผมเลือกใช้ก็คือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี สามสิบ เอฟ พี เอส ภาพของกล้องที่ได้จากการสตรีมก็ชัด ไม่กระตุก และไม่มี frame drop แต่อย่างใด สาเหตุที่ผมเลือกใช้ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี สามสิบ เอฟ พี เอส ก็เพราะว่าตอนที่ผมสตรีมเนี่ย ผมแทบจะไม่ค่อยได้ขยับตัวเลย เพราะว่าตาเราเนี่ยต้องโฟกัสไปกับการเล่นเกม นั่นหมายความว่าตัวเราเนี่ยแทบจะไม่ขยับเลย ดังนั้น สามสิบ เอฟ พี เอส ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็เพียงพอแล้วครับ ส่วน หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ทำไมผมถึงใช้ความละเอียดสูงเท่านั้นล่ะ ทั้งๆที่ตอนที่เราสตรีมเนี่ยกล้องมันไม่ได้เต็มจอ แต่มันแค่ หนึ่งในเก้า เท่านั้น ผมมองว่าการที่เราปรับให้มันชัดเนี่ยแล้วย่อลงมาทำให้ภาพมีความคมชัดมากขึ้นไปอีก และที่สำคัญคือระบบ auto focus เป็นสิ่งที่กล้องเว็บแคมควรมีครับ เพราะว่าด้วยหน้าจอของเราตอนเวลาที่เราเล่นเกมแล้วเนี่ย สีของจอจะสะท้อนบนหน้าของเรา ถ้าไม่มี auto focus ก็จะทำให้กล้องไม่โฟกัสหน้าเราครับ ดังนั้นสำหรับผมแล้ว ผมคิดว่า Razer Kiyo X ถือว่าทำออกมาได้ดี ครบถ้วนในแบบของเว็บแคมที่ใช้สตรีมเกมเลยครับ มาพูดถึงราคากันบ้างดีกว่า กล้องตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ แปดสิบ ดอลลาร์ หรือประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทครับ ในยุคแบบนี้ราคามันอาจจะแรงเกินไปหน่อย แต่ผมเชื่อว่าลงทุนครั้งแรกครั้งเดียวจบแน่นอนครับสำหรับกล้อง Kiyo X ตัวนี้ จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิวเจ้ากล้องเว็บแคม Razer Kiyo X รีวิวหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามไว้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันครับ noisech noisech หรือว่า Noise Channel ถ้าดูแล้วโคตรชอบเล็งไปเลยแม่นๆ คอนเทนต์น้ำดีมีเป็นพันเป็นแสน เกมไปเลยกินข้าวโอเค โอเค โอเค ได้ยินแล้วใช่ไหม ผมไปกินข้าวก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญกดกระดิ่งสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ เฮ้ยจะบ้า